สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็กลับมาสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สอนโดยคุณครู Thaweepron Thokaew หรือว่าคุณครูแต้วนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้คุณครูแต้วจะสอนน้องๆเรื่องอะไรนะคะวันนี้นะคะคุณครูแต้วจะสอนน้องๆเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ โอ๊ยไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะ หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ส่วนมากเราจะได้ยินปัญหานี้นะคะ เป็นประจำเลยสำหรับเด็กๆนะคะ หนูไม่เข้าใจเลยค่ะว่าคิดอย่างไร โจทย์ต้องการอะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าคุณครูจะมีวิธีการคิดอย่างไรนะคะการแก้โจทย์ปัญหานะคะ มีวิธีการคิดให้ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา ทำความเข้าใจคืออะไรคะคุณครู ทำความเข้าใจนะคะก็คืออ่านและวิเคราะห์โจทย์นะคะ ก็คือว่าโจทย์เนี่ยบอกอะไรเราบ้างอ่าต่อมาข้อที่สองนะคะก็คือการวางแผน รู้แล้วว่าโจทย์เนี่ยบอกอะไรมาบ้าง เราก็ต้องเริ่มการวางแผนวิธีการหาคำตอบนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สามก็คือการลงมือทำ การลงมือทำคืออะไรคะ ก็คือการคิดคำนวณนะคะ เพื่อให้ได้คำตอบออกมานั่นเองอ่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่สี่ใช่ค่ะ คือการอะไรเอ่ย การตรวจสอบหรือการตรวจคำตอบนะคะทำไมเราต้องตรวจคำตอบด้วยล่ะคะคุณครู ก็เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราคิดถูกไหมและมันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่โจทย์ถามหรือไม่อ่ะนะคะ ในเมื่อเรารู้วิธีการกันแล้ว เราก็ไปดูตัวอย่างกันเลยอ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ คุณครูสมมุติโจทย์มาว่าระดาซื้อผ้าไหมนะคะมาตัดชุดหนึ่งชิ้น ราคา สองพันสองร้อย บาท และซื้อกระเป๋าหนึ่งใบ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะระดาจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่อ่านั่นคือโจทย์อ่ะเราจะเริ่มจากอะไรเอ่ย ขั้นตอนที่หนึ่งใช่ไหม ขั้นตอนที่หนึ่งคือการทำความเข้าใจโจทย์นะคะอ่ามาดูซิว่าโจทย์บอกอะไรเราบ้าง อันแรกเลย โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วนะคะ เกี่ยวกับระดาซื้อผ้าไหมและกระเป๋าใช่ไหมคะอ่ะเรารู้อะไรอีก อ่าใช่เลย รู้ว่าราคาผ้าไหมนะคะ เท่าไหร่คะ สองพันสองร้อย บาทใช่ไหมคะ และรู้อะไรอีกคะ ราคากระเป๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหมคะ และอันสุดท้ายก็คือรู้สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่า ระดาจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อ่า นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการทำความเข้าใจโจทย์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ขั้นตอนที่สองคือการทำอะไรเอ่ย อ่า มาถึงขั้นตอนที่สองก็คือการวางแผนใช่ไหมคะ เรารู้แล้วว่าโจทย์มีอะไรและบอกอะไรเราบ้าง เราก็มาทำการวางแผนเลยค่ะ อ่ะ มาดูว่าคุณครูจะวางแผนอย่างไร อ่า คุณครูสมมุตินะคะ ให้แถบสีเหลืองยาวๆเนี่ยนะคะ แทนราคาผ้าไหมก็คือราคาเท่าไหร่ลูก อ่า สองพันสองร้อย บาท ใช่แล้วจ้า และรู้อะไรอีกคะ แถบฟ้าๆอ่า ราคากระเป๋า ใช่แล้วค่ะ ราคากระเป๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่คือสิ่งที่เรารู้ และคุณครูก็ใช้แถบสีแทนเพื่อให้เราเห็นภาพใช่ไหมคะ อ่า แล้วคราวนี้เขาถามอะไรเอ่ย เขาถามว่าระดาจ่ายเงินทั้งหมด อ่า ให้นักเรียนสังเกตคำว่าทั้งหมด ทั้งหมดก็คือการเอามารวมกันใช่ไหมคะ การเอามารวมกันในที่นี้ มันใช้เครื่องหมายอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ การเอามารวมกันเพื่อให้มันเพิ่มขึ้นก็คือใช้เครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ ก็คือได้ประโยคสัญลักษณ์มาก็คือ สองพันสองร้อย บาทบวกกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า เราผ่านการวางแผนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนที่สามกันเลย ขั้นตอนที่สามคือการลงมือทำนั่นเองนะคะ ลงมือทำในที่นี้ทำยังไงเอ่ย เราก็ต้องเริ่มจากโจทย์ทีละหนึ่งบรรทัดนะคะ บรรทัดแรก ระดาซื้อผ้าไหมราคา สองพันสองร้อย บาท ใช่ไหมคะ ซื้อกระเป๋าในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท คำว่ารวม อ่า รวมเราเอามาบวกกัน เราก็ใส่ไว้ตรงกลางแบบนี้เลย ใช่ไหมคะ แล้วก็เริ่มทำการบวก ซึ่งการบวกเราจะบวกทีละหลัก ซึ่งเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนั่นเอง ใช่ไหมคะ อ่า หลักหน่วย ศูนย์นะคะบวกศูนย์ได้ศูนย์ นะคะศูนย์อ่ะต่อมาเป็นหลักสิบก็คือศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หลักร้อยสองบวกห้าได้เจ็ด หลักพัน สองบวกหนึ่งได้สามคำตอบที่เราได้คือ สามพันเจ็ดร้อย นะคะนี่คือ ราคาที่ระดาต้องจ่ายเงินทั้งหมดใช่ไหมคะอ่าผ่านไปแล้วสามขั้นตอนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันบ้างนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย คืออะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะคือการตรวจสอบหรือตรวจคำตอบนั่นเองนะคะ อ่ะเราลองมาตรวจคำตอบสิ เราจะเริ่มตรวจยังไงเอ่ย อันดับแรกเลยนะคะมาตรวจความสมเหตุสมผลกันก่อนนะคะความสมเหตุสมผลในที่นี้คำตอบที่เราได้คือ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ อ่าใช่นั่นคือราคาทั้ง กระเป๋าและผ้าไหมรวมกันนะคะ ซึ่งมันมีค่ามากกว่า สองพันสองร้อย บาทและ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นความสมเหตุสมผล นะคะก็ ถูกต้องและสมเหตุสมผลนะคะ อ่าแต่เอ๊ยยังไม่แน่ใจเลยมันอาจจะสมเหตุสมผลแต่คำตอบที่เราได้ อาจจะไม่ถูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการตรวจคำตอบนั่นเองนะคะตรวจคำตอบอย่างไร อ่ะเราก็เอาคำตอบที่ได้ก็คือ เงินที่ระดาจ่ายทั้งหมดก็คือ สามพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยนะคะ เอามาลบออกจาก น้องๆเลือกมาหนึ่งอย่างนะคะเลือกมาหนึ่งอย่างจะเป็น ราคากระเป๋าหรือราคาผ้าไหมก็ได้นะคะอ่าแต่คุณครูเลือกราคาผ้าไหมซึ่งราคาผ้าไหมอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท การตรวจคำตอบนะคะ ใช้การลบ เพื่อหา ราคากระเป๋าว่ามันจะตรงกับที่โจทย์กำหนดหรือเปล่านะคะอ่านี่ไงคุณครูใช้เครื่องหมายลบไปแล้วนะคะลบออกมาแล้วได้ อ่าลองมาลบดูนะคะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดลบสองได้ห้า สาม ลบสองได้หนึ่งซึ่งคำตอบที่ได้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงกับราคาอะไรเอ่ยราคากระเป๋านั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้นะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาท เป็นยังไงคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนั่นเอง เริ่มจะเข้าใจกันบ้างหรือยังคะนักเรียน อ่ะจบไปแล้วตัวอย่างที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวอย่างที่สองกันเลย มาต่อด้วยตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองโจทย์มีอยู่ว่า คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งราคามากกว่า ราคาคอมพิวเตอร์ หกพันเก้าร้อยสิบ บาท เครื่องซักผ้าราคาเท่าไหร่นะคะ นี่คือโจทย์อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งเราไปทำอะไรกันก่อนเลย ไปทำความเข้าใจโจทย์กันเลยนะคะ อ่ามาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนว่าเขาบอกอะไรเรามาบ้างนะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ราคาของคอมพิวเตอร์และ ราคาของเครื่องซักผ้า คอมพิวเตอร์รู้อะไรอีกคอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมคะ รู้อะไรอีก รู้ว่าเครื่องซักผ้าราคามากกว่าราคาคอมพิวเตอร์อยู่ หกพันเก้าร้อยสิบ บาทอ่านี่คือสิ่งที่เรารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือโจทย์ถามว่า เครื่องซักผ้าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะนี่คือรู้ละทำความเข้าใจโจทย์เรียบร้อยไปขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือ การวางแผนนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะเรารู้แล้วว่าโจทย์บอกอะไรเราบ้าง เราก็มาทำการวางแผนสิ ว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ อ่าคุณครูสมมุติแถบเครื่องมือนะคะแถบสีอีกแล้วนะคะแถบสีนะคะแถบสีเหลืองคุณครูให้แทน ราคาของคอมพิวเตอร์คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วน แถบสีฟ้านี่ใช่ราคาเครื่องซักผ้าหรือเปล่าคะนักเรียน อ่าไม่ใช่ใช่ไหมคะเป็นราคาที่เขากำหนดว่า เครื่องซักผ้ามีราคามากกว่าคอมพิวเตอร์อยู่ หกพันเก้าร้อยสิบ บาทใช่ไหมคะ ซึ่ง คำว่ามากกว่าเครื่องซักผ้าราคามากกว่า มากกว่าเราจะเอาไปลบออก ได้ไหมคะ ใช่แล้วไม่ได้นะคะคำว่ามากกว่ามันก็ต้องเพิ่มขึ้นซึ่งเพิ่มขึ้น เราต้องเอามาทำอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะเอามาบวกกันนั่นเองนะคะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาว่า หนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกกับ หกพันเก้าร้อยสิบ บาท เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ อ่า หมดไปแล้ว สอง ขั้นตอน มาถึงขั้นตอนที่สาม คือ ขั้นตอนการลงมือทำนะคะ ลงมือทำ อ่า ลงมือทำทำอย่างไรนะคะ มาดูเลย กำหนดทีละหนึ่งบรรทัดนะคะ ก็คือบรรทัดแรกเรารู้อะไรเอ่ย รู้ราคาคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใส่ลงไป บรรทัดที่สอง เครื่องซักผ้าราคามากกว่าคอมพิวเตอร์อยู่เท่าไหร่คะ หกพันเก้าร้อยสิบ บาทนะคะ นี่คือ อ่า บรรทัดที่สอง ซึ่งเรามาทำอะไรคะ เมื่อกี้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ไปแล้วก็คือเอามาบวกกัน อ่ะ บวกกันแล้วนะคะ ก็ลงมือ ทำได้เลย หรือลงมือการบวกได้เลยนะคะ บวกกัน อ่ะ บวกทีละหลักนะคะ หลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์นะคะ ต่อมาหลักสิบก็คือ เก้าบวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ทด อ่า ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อมาหลักร้อยก็คือ หนึ่งบวกเก้าบวกเก้าได้ สิบเก้า ใส่เก้าทด หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาหลักพัน หลักพันก็คือ หนึ่งบวกเก้าบวกหกได้ สิบหก ก็ใส่หกทดหนึ่ง ต่อมาก็คือ หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท คำตอบที่ได้เป็นราคาของอะไรคะนักเรียน ราคาของเครื่องซักผ้านั่นเอง อ้าว นั่นคือขั้นตอนที่สามจบไปแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้าย นะคะ คือขั้นตอนการตรวจสอบหรือ ตรวจคำตอบนั่นเองนะคะ ว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราทำไปนั้นถูกหรือเปล่า นะคะ หรือ เราผิดตรงไหนหรือเปล่า มีความสมเหตุสมผลไหมนะคะ ลองมาดูกัน อ่า ก่อนจะไปตรวจคำตอบเราก็มาดูความสมเหตุสมผลกันก่อนเลยนะคะ คำตอบที่เราได้คือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่คือราคาของ เครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ ซึ่งเขาบอกว่าราคาเครื่องซักผ้าเนี่ยมันมากกว่าราคาของคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งราคาคอมพิวเตอร์เนี่ยมัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นไงคะ มากกว่าจริงไหม มากกว่าจริง เพราะฉะนั้นความสมเหตุสมผลเป็นไงคะ อ่า ได้ความสมเหตุสมผลละ แต่เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะ คิดคำตอบออกมาถูกหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำการตรวจคำตอบนั่นเองนะคะ อ่า ตรวจคำตอบทำอย่างไร นะคะ ก็คือเอาคำตอบที่ได้เมื่อกี้ก็คือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นราคาเครื่องซักผ้าที่เราหามาเมื่อกี้นะคะ มา ทำยังไงเอ่ย เขาบอกว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันราคามากกว่าคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นราคาคอมพิวเตอร์ก็ต้องน้อยกว่าเครื่องซักผ้าอยู่เท่าไหร่คะ หกพันเก้าร้อยสิบ บาทใช่ไหม เอามาลบกันนะคะ พอลบกันออกมาแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เราลองมาลบกันสิ นะนะคะ ลบกันเสร็จแล้วได้คำตอบออกมาก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ใช่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมคะ เอ๊ะ มันตรงกับราคาอะไรนะคะ ใช่แล้ว มันตรงกับราคาคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็สรุปได้เลยว่า ตรงตามที่โจทย์กำหนดคือราคาคอมพิวเตอร์เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใช่ ดังนั้นเราสรุปได้ว่าราคาของเครื่องซักผ้าที่เราหามาเนี่ยเป็นไงคะ ถูกต้องนั่นเอง คำตอบที่เราได้ก็จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาแล้วสองตัวอย่าง เด็กๆน่าจะพอเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ ใครที่ไม่ค่อยเข้าใจ น้องๆก็น่าจะพอเข้าใจกันขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ โจทย์ปัญหาวิธีการคิดมีกี่ขั้นตอนคะนักเรียน ค่ะ สี่ขั้นตอนนะคะ สี่ขั้นตอนก็คืออันที่หนึ่งเลยคือทำความเข้าใจโจทย์ ทำความเข้าใจเสร็จแล้ว วางแผน วางแผนเสร็จแล้ว ลงมือทำ ปิดท้ายด้วยการตรวจสอบหรือตรวจคำตอบนั่นเองใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในห้องเรียนออนไลน์นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ